โรงเรียนเวทมนตร์โรเซนลีล่า อืม โรงเรียนเวทมนตร์อันดับหนึ่งของโลกที่ตั้งอยู่เมืองหลวงแห่งนี้ไง เป็นที่รวมเหล่านักเวทวัยเยาว์จากทั่วโลกและร่ำเรียนเวทมนตร์ที่นั่น เหล่าผู้ที่จบจากโรงเรียน เจ้าหน่วยอัศวินบ้าง ไปเป็นนักผจญภัยบ้าง สร้างตำนานบ้าง โด่งดังถึงขนาดสร้างผลงานทิ้งไว้มากมายเลยล่ะ ที่หนึ่งของโลกงั้นรึ พรุ่งนี้มีสอบเข้าโรงเรียนนะ โรงเรียนเวทมนตร์เหรอ เฮ้อ ตื่นเต้นจัง แต่ว่าจะต้องไม่เป็นไรแน่เพราะฉันน่ะ มีแหวนมิโลรัสวงนี้อยู่ไงเล่า อุปกรณ์เวทรึ ขอดูหน่อยได้มั้ย ได้สิ นะนี่มัน ซื้อมาจากร้านอุปกรณ์เวทชื่อดังของเมืองหลวงเลยนะ เห็นว่าช่วยเสริมเวทมนตร์ได้ล่ะ แพงสุด ๆ เลยนะ อะไรกัน ขของแบบนี้วงจรเวทเละเทะใช้ไม่ได้เลย อุปกรณ์เวทสมัยนี้เป็นแบบนี้งั้นรึ คุณพ่อช่วยเก็บเงินเพื่อซื้อให้ฉันเชียวนะ บอกมาว่าซื้ออุปกรณ์ดี ๆ ให้แล้วก็พยายามสอบเข้าให้ได้ล่ะ หรือว่าจะบังเอิญเป็นของชำรุดกันแน่ น่าสงสารจริง ช่วยไม่ได้ ลาล่า อ้าปากหน่อยได้มั้ย เอาเถอะเป็นโอกาสดีที่จะลองโอนถ่ายพลังเวท แบบนี้เหรอ ใช่แล้ว อืม คะคุณ ฝากกายไว้ให้ฉันได้เลย ถ้ามีของเหลวจากร่างกายก็ยิ่งดี พลังเวทยิ่งใกล้ภายในร่างกายเท่าไหร่ก็ยิ่งสัมผัสง่าย ระหว่างปรับปรุงอุปกรณ์เวทก็วิเคราะห์พลังเวทของลาล่าไปด้วย อืม พลังเวทนี่มัน เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ที่ไหนกันนะ เอาเถอะตอนนี้ช่างมัน อีอา ปรับวงจรเวทให้เข้ากับพลังเวทของลาล่า และเสริมเวทมนตร์แรงส่งพลังเวทบวก200%เอาไว้ให้ ดีละ เสร็จแล้ว ฉันจูนนิ่งให้ร่างกายลาล่าเข้ากับแหวนดูนะ เป็นไงบ้างรู้สึกอะไรบ้างมั้ย ตาบ้า คุณ ถึงรอบข้างจะไม่มีคนก็เถอะ แต่ทำแบบนี้ริมถนน ใจกล้าเกินไปแล้ว งี้นี่เอง ที่ลาร่ามาเมืองหลวงก็เพราะจะมาสอบเข้าโรงเรียนเวทมนตร์สินะ ใช่แล้วล่ะ คิดว่าคุณเองก็เหมือนกันซะอีก ไม่ใช่สินะ แต่ว่าก็รู้สึกสนใจโรงเรียนเวทมนตร์ที่หนึ่งของโลกอยู่เหมือนกัน ฉันลองไปดูบ้างดีไหมนะ จริงเหรอ ถ้าเป็นคุณยังไงก็ผ่านได้แน่ สิ่งที่จะทำก่อนก็คือเข้าโรงเรียนเวทมนตร์ที่ว่านั่น ลองศึกษาเวทมนตร์ของโลกนี้สักหน่อยก็ไม่เลว แถมยังมีเรื่องที่คาใจหลายอย่างด้วย ห้องที่ฉันค้างอยู่ทางนั้น เพราะงั้นไว้เจอกันคุณ พรุ่งนี้พยายามเข้านะ หนังสือที่อยู่ตรงนั้น ขอยืมหน่อยจะได้ไหม ได้สิ ตอนนี้อ่านหนังสือที่อยู่ในโรงแรมดูเหมือนโลกนี้จะเป็นพันปีให้หลังไม่ผิดแน่ เอาจริงๆก็ผิดจากที่คาดไปอย่างมาก คนที่ใช้เวทมนตร์ในเมืองแทบไม่มี ตัวตนของเวทมนตร์เหมือนจะเป็นของหายาก สำนึกด้านสีพลังเวทคลาดเคลื่อนไปอย่างมาก ทั้งที่โลกเมื่อพันปีก่อนไม่ว่าใครก็สามารถใช้เวทมนตร์ได้ ใช้พึ่งพาในชีวิตประจำวันแทบทั้งหมด ระหว่างพันปีมานี่เกิดอะไรขึ้นกับโลกกันแน่นะ เฮ้อ โอ้ พอหัวถึงหมอนก็เริ่มง่วงเลยแฮะ ถ้าเป็นโลกพันปีให้หลัง วิทยาการเวทมนตร์จะต้องก้าวหน้าอย่างมาก มีการคิดค้นเวทมนตร์ต่างๆที่ไม่เคยเห็น และก็มีพวกแข็งแกร่งที่เชี่ยวชาญเวทมนตร์สิ ไม่ใช่ว่าโลกนี้ถดถอยลงงั้นเหรอ พวกที่แข็งแกร่งกว่าฉัน บางทีอาจไม่มีก็ได้ อีเอกเอก โอ้ ช้าแล้วเหรอ มันจ้าซะเหลือเกิน มันยังไวไปที่จะยอมแพ้ ชีวิตของฉันเพิ่งจะเริ่มขึ้นเท่านั้นเอง บนโลกนี้ จะต้องได้พบอย่างแน่นอน พวกที่จะทำให้ฉันสนุกได้ ลุยละนะ โรงเรียนเวทมนตร์โรเซนลิล่า